นั่งสมาธิถูกและแผ่เมตตาถูก จะเป็นต้นทางถูกของกรรมดีสารพัดชนิด เจตนาคือกรรม กรรมคือเจตนา สิ่งที่คุณคิดได้จึงเป็นทั้งหมดของความเป็นไปได้ที่คุณจะก่อบุญก่อบาป แต่ที่จะคิดอะไรได้ ไม่ใช่อยู่ๆอยากคิดอะไรก็คิด ความคิดมีเส้นทางคงตัวของมัน ยิ่งพอกตัวมาก ยิ่งหนาแน่น เปลี่ยนยาก เบนเข็มยาก ยกตัวอย่าง ตอนคุณแค้นใครแรงๆ ตอนคุณแบ่งข้าง แบ่งสีด่าสาดกัน ตอนคุณเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งใคร ในหัวจะถูกล็อกแน่นหนา ด้วยกลุ่มความคิดดำมืดแบบหนึ่ง เป็นเมฆหมอกสกัดกั้น ไม่ให้พร้อมเปิดรับความคิดฝ่ายอื่น ที่จะแหวกเข้ามามีส่วนร่วม และเมฆหมอกดำมืดนั้น ก็กดดันให้อึดอัด พร้อมต่อยอดความคิดไม่ดีใหม่ๆ หรือคิดในเชิงทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามซ้ำๆ พอเขาพูดอะไรหรือทำอะไร ก็อยากหาว่าเขาโง่ บ้า เลว ร่ำไป ตอนมีคำว่าโง่ ก้องกังวานอยู่นานในหัวคุณ คุณจะคิดอะไรฉลาดฉลาดออกมาปฏิบัติต่อผู้คนได้ยาก ต่อเมื่อใจคุณเย็นจริง อาจด้วยการทำสมาธิถูก แผ่เมตตาถูก เสียงด่าในหัวของคุณจะเบาบาง ความรู้สึกรุนแรงในการแบ่งพวกแบ่งเหล่าจะลดลง อารมณ์อยากหักดิบคิดกำจัดฝ่ายตรงข้ามจะหายไป นั่นเอง ต้นทางความคิดใหม่ๆจึงเปิดช่อง คุณจะคิดอะไรฉลาดฉลาดในการหาข้อสรุปใหม่ได้ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นน้ำเย็นที่เอาไปสาดไฟให้ดับได้ คุณจะมองเห็นสารพัดวิธีดีๆที่ไม่เคยเห็นได้ และถ้าจิตใจเกิดเมตตาจริง คุณจะไม่นึกอยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่จะเป็นสุขที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล อยากให้ทุกคนรอดไปด้วยกัน ซึ่งก็นั่นแหละ ต้นทางความฉลาดก่อกรรม ทั้งในระดับทาน คือช่วยให้เขาหายทุกข์ และในระดับศีล คือไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ ชีวิตที่เหลือจะอยู่บนทางบุญ เป็นสุขทั้งยังหายใจ และเมื่อไร้ลมหายใจแล้ว